สวัสดีครับอ่า วันนี้นะครับร้านบังดุลจะมารีวิวนะครับ อ่าบ่วงดักไก่ป่านะครับบ่วงดักไก่ป่านะครับจะมีสองแบบนะครับจะมีสองแบบ อ่าเดี๋ยวเราไปดู แบบที่หนึ่งนะครับจะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับเป็นบ่วงเดี่ยว คือหลักเดียวนะครับมันจะมีบ่วงข้างเดียวนะครับเขาเรียกว่าหลักเดียวนะครับ อ่า มันจะเป็นหลัก เหล็กนะครับหลักเหล็กไม่ขึ้นสนิมนะครับกาวาไนท์นะครับ อ่าแล้วก็ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ ตัวนี้ครับที่เป็น ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับจะเป็นสีใบไม้แห้งนะครับ อ่าจะเป็นจะจะเป็นรุ่น รุ่นสีใบไม้แห้งรุ่นพลางตานะครับรุ่น รุ่นพลางตานะครับพอเราไปปักในที่ มีใบไม้นะครับมันก็จะพรางตานะครับไม่เห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดกันนะครับ จะเป็นหลัก ไหนนะครับแล้วก็ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ ห่วงเลขแปดจะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงเลขแปดจะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อสายเอ็นนะครับต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกนะครับผม ชุดนี้นะครับสามสิบหลักนะครับสามสิบหลัก พร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับ อ่ามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ อ่าส่วนเป็นที่สองนะครับจะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับเป็นบ่วงบ่วงคู่นะครับ อ่าคือหลักเดียวมันจะมีบ่วงสองข้างนะครับเขาเรียกว่าบ่วงคู่นะครับหรือว่าบ่วงผีเสื้อนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับหลัก อ่าสีใบไม้แห้งนะครับห่วงทองเหลือง ต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกนะครับ <coughs> ชุดนี้นะครับยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงนะครับ ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงนะครับอ่าชุดนี้สามสิบหลักสามสิบบ่วงนะครับ อ่าสีใบไม้แห้งนะครับของมีเยอะนะครับของมีเยอะ ของมีเยอะนะครับผมอ่าส่วนเชือกผูกขาก็มีนะครับเชือกผูกขาไก่ นะครับแบบถักนะครับเส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แบบถักนะครับ แบบถัก สี่เส้นมาถักกันเหมือนถักเปียผมนะครับ อ่าไม่ใช่หมุนเกลียวนะครับดูดีๆนะครับ อ่าแบบถักนะครับพร้อมลูกหมุนเรียบร้อยนะครับส่วนหลักนะครับก็มี หลักนะครับ หลักเป็นจะเป็นหัวไม้นะครับรุ่นใหม่ หลักรุ่นใหม่จะมีหัวไม้นะครับ แล้วก็หลักสเตนเลสนะครับหลักสเตนเลสหัวไม้นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็ยาวนะครับท่านอยากได้สั้นท่านก็ไปตัดเองนะครับหรือว่าอยากได้เท่านี้แล้วก็ไม่ต้องไปตัดนะครับเราไปตัดได้นะครับ อ่า ส่วนรังเก็บนะครับรังเก็บ รังเก็บนะครับอันละห้าสิบบาทนะครับ รังเก็บอันละห้าสิบนะครับ รังเก็บใส่ขึ้นไก่ขึ้นนกนะครับ อันละห้าสิบนะครับ อันละห้าสิบบาทนะครับ อ่า รังเก็บไก่นะครับอ่า บ่วง บ่วงดักไก่ป่านะครับมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ อ่าจะโอนเงินมาก่อนก็ได้นะครับชุดนี้ จะเก็บปลายทางก็ได้นะครับอ่าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ครับร้านบางดุลมีบริการเก็บปลายทางนะครับ โทรศูนย์ เก้า สามนะครับเจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับหรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทร เบอร์โทรผมเลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ